สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อดาราวี สุวรรณภาพ ส่วนใหญ่ที่ทางโบสถ์จะเรียกกันว่าแม่นิด ก็ได้มารู้จักพระเจ้าก็หลายปีแล้วค่ะ รู้จักพระเจ้ามาตอนนั้นก็ยัง รับราชการอยู่ ยังไปทำงานอยู่ แต่สามีเนี่ยมาเชื่อพระเจ้าก่อน แล้วก็พอตอนหลัง สามีก็แนะนำ ให้ ไปรู้จักกับดร.กำจร ดร.เราก็ไปบ้านดร.กำจร ก็ไปแคร์ที่บ้านดร.กำจร ตอนนั้นเราก็ยังไม่ได้เชื่อพระเจ้านะคะ แล้วก็ไปกับลูกๆด้วย แล้วดร.กำจรก็ชวนบอกว่าอาทิตย์เนี่ยไปเที่ยวโบสถ์ไหมล่ะ พวกเราก็เลยไปกัน ก็ไปเที่ยวโบสถ์ พอถึงเวลาที่เขานมัสการกัน เราก็นั่งดูอยู่ เราก็ทำตามเขานั่นแหละ เพราะว่าเราเนี่ยตอนเล็กๆ เราก็เรียนโรงเรียน พวกแคทอลิกมา แล้วก็รู้จักพระเยซูมานานแล้ว พระแม่มารีพระเยซู แล้วเสร็จแล้วก็ พอตอนหลังก็ให้รับเชื่อ ดร.กำจรก็บอก น้องนิดน้องนิดออกมารับเชื่อไป แล้วก็เรียกลูกสาวออกมาด้วย เราก็เลยออกไปรับเชื่อ โดยที่ตัวเองก็ยังไม่รู้เรื่องเลยว่ารับเชื่อยังไงเลยแต่อะไรก็พูดตาม ที่เขาบอกให้พูดยังไงเราก็พูดตามไป แล้วพอต่อไปต่อมาอีกก็ดร.กำจรก็ชวน ให้ลูกชายกับลูกสะใภ้น่ะ ก็บอก ให้ไปเที่ยวโบสถ์ก็ทำเหมือนอย่างชวนเรานั่นแหละ แล้วเสร็จแล้วพอถึงเวลาที่ ไปรับเชื่อ ก็ให้ลูกชายกับลูกสะใภ้ออกไปรับเชื่อ ตอนนั้นเราก็ดีใจโอ้โหจนน้ำตาไหลเลยว่าเพราะว่าลูกทุกคนกับตัวแม่เองเนี่ยก็เป็นคนที่ไม่ได้เชื่อใครง่ายๆอะไรเงี้ย แล้วเราเห็นโอ้ไปเชื่อพระเจ้ากันหมด พอสัปดาห์ต่อมาเราก็เลยมาโบสถ์กันโดยที่มากันเองอ่ะ มาโดยที่มากันเป็นทั้งบ้านเราอ่ะ มากันหมด แต่พ่อเนี่ย ก็มาด้วยกับเราเป็นบางครั้ง เพราะว่าพ่อเชื่อก่อน เขาก็ไปโบสถ์อาจารย์นิรุต ก็อยู่กันคนละโบสถ์ เราก็เลยมาโตโตอยู่โบสถ์นี้กัน แล้วพอตอนหลังเนี่ย ตอนที่มาเชื่อพระเจ้า ระหว่างที่มาเชื่อพระเจ้าอยู่เนี่ย เราก็ยังมีปัญหาเกี่ยวกับ โรงงานเย็บผ้า คือโรงงานเนี่ยก็ไปไม่ได้แล้ว ทีนี้พอโรงงานไปไม่ได้ โรงงานก็เลยต้อง ล่มสลายตอนนี้เราก็ หนี้สินล้นพ้นตัวเลยตอนนี้ แล้วเราก็นึกว่าเอ๊ะทำยังไงเราจะใช้หนี้ในบทเนี่ย เพราะเราเป็นข้าราชการ เพราะหนี้สินมันก็มากมายตั้ง 70-70 ล้าน ใครจะมาหาจากไหนมาใช้ได้อะไรเงี้ย ทั้งดอกเบี้ยนะคะ เงินต้นกับดอกเบี้ย เพราะดอกเบี้ยก็ 30 ล้านเข้าไปแล้ว แล้วพอดี เขาให้เราพักดอกเบี้ยเก่า ดอกเบี้ยใหม่ก็ ก็เดินไปเรื่อยๆถึง15 ล้านนะดอกเบี้ยใหม่ แล้วเสร็จแล้วก็ตอนหลังเขาก็เลยพักดอกเบี้ยให้เราทั้งหมด พอตอนหลังที่พวกเราได้มาเชื่อพระเจ้าแล้วเนี่ยเราก็ช่วยกันอธิษฐาน ก็ร่วมใจกันอธิษฐานลูกๆก็อธิษฐานกัน นะอธิษฐานขอให้ทั้ง เงินต้นหมดเถอะอะไรเงี้ยเราก็ไม่อยากมีหนี้มีสิน เสร็จแล้วพอตอนหลังที่ธนาคารเรียกเราไปประนอมหนี้ เราก็เลยเล่าให้ธนาคารฟังบอกว่าเราไม่อยากให้ที่ชิ้นนี้หลุดเพราะธนาคารอยากได้อยู่แล้วเพราะเป็นที่ริมถนนแจ้งวัฒนะ ตอนหลังเนี่ยธนาคารก็ อารมณ์อร่วยให้เรา แล้วเราก็ทำหนังสือไปขอลดดอกเบี้ยอีก คือลดดอกเบี้ยเนี่ย ต้นเนี่ยเขาไม่ลดให้เขาก็ลดแต่ดอกเบี้ยให้เรา ดอกเบี้ยที่30 ล้านเนี่ยครั้งแรกกับดอกเบี้ยใหม่อีก15 ล้านเนี่ย เขาก็ลดให้เราเราขอลดเหลือ4 ล้าน เราขอลดเองนะเหลือ4 ล้าน เด็กที่เขามาทำหน้าที่เนี้ยเขาก็หัวเราะ แล้วก็มองเราหัวจดเท้าเลยนะเขาก็บอกแหมมันเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ อาจารย์ลดอะไรมากมายขนาดนี้ไม่มีที่ไหนเขาทำกันหรอกเราบอกเอางี้แล้วกันหนูเอาจดหมายอันเนี้ยไปส่งให้กับผู้จัดการแล้วกัน นะแล้วเสร็จแล้วก็เราก็กลับ แล้วเสร็จแล้วอีกอาทิตย์หนึ่งต่อมาเขาก็เรียกเราไปธนาคารเขาก็บอกว่า ตกลงผู้จัดการเนี่ยลดให้4 ล้านลดให้เราเหลือ4 ล้านเราก็ดีใจแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าเราก็พอได้4 ล้านลดได้4 ล้านเราก็จะเอาเงินที่ไหนละ4 ล้านไม่ธนาคารตอนนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่สำหรับเราแล้วเพราะตอนนั้นโชว์รูมของเราเนี่ยยังหาคนเช่าไม่ได้เราก็มาอธิษฐานพระเจ้าให้มีคนเช่าโชว์รูม ส่วนใหญ่คนโทรมาเราจะบอกเอาค่าเงินกินเปล่านะ6 ล้าน วันนั้นไม่รู้นึกยังไงขึ้นมาพอคนโทรมาเช่าเราก็เรียก4 ล้านทันทีเลย แล้วเสร็จแล้วเราก็ คนที่จะไปเช่าก็ดีใจเขาก็บอกเอาตกลงเขาวางเงินเลย วางมัดจำไว้เลยก่อนที่จะใช้หนี้ธนาคารเนี่ยเราก็หัก10ลดถวายพระเจ้าก่อน พอเราถวายพระเจ้าเสร็จปั๊บเงินเราไม่พอ4 ล้านที่จะใช้หนี้ธนาคารแล้ว เราก็มาอธิษฐานพระเจ้าเพราะธนาคารก็บอกว่าภายในสิ้นเดือนอันนี้ยังไม่ถึงสิ้นเดือนไงแล้วก็มาอธิษฐานพระเจ้าอีกบอกพระเจ้าขาตอนนี้เงินลูกไม่พอที่จะใช้หนี้ธนาคารและ4 ล้านเนี่ย ขอพระเจ้าช่วยให้ลูกได้ลดเหลือ2 ล้านได้ไหม เราก็มาอธิษฐานพระเจ้าวันไหนนอนไม่หลับก็อธิษฐานอยู่บนเตียงทั้งร้องไห้ทั้งอธิษฐานคร่ำครวญถึงท่านตลอด ลูกก็อดอาหารอธิษฐานกัน เสร็จแล้วพอต่อมาอีกสักประมาณอาทิตย์กว่าธนาคารก็โทรมาอีก เขาบอกอาจารย์อาจารย์ให้มาที่ธนาคารแล้วก็บอก ตกลงก็ตกลงไหมคะเขาบอกอาจารย์มาฟังที่นี่เองเลยก็แล้วกันเราก็ไปกันใจแล้วก็ตุ้มต่อมแต่เราก็นึกว่าพระเจ้าต้องช่วยเราแน่แล้วเราบอกอ้าวแล้วเรื่องของเราว่างเขาบอกผู้จัดการเนี่ยเขาก็บอกว่าอะไรดอกเบี้ยตั้ง30-40 ล้านขอลด4 ล้านแล้วยังจะมาขอลดอีก2 ล้านอีกแล้วเขาก็เลยบอกเขาก็เลยให้2 ล้าน ลดที่จาก40กว่าล้านเนี่ยลดที่เหลือ2ล้านนะคะพอตอนหลังเนี่ยหนี้หมดแล้ว ที่ดินเราก็ยังอยู่นะคะ ตกลงที่ดินเราก็อยู่แล้วเราหนี้เราก็หมดตอนนี้เราก็เป็นไทยเราก็ไม่มีหนี้สินอีกต่อไปแล้ว ก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าก็ดูแลทั้งครอบครัวเลย ก็จะฝากข้อพระคัมภีร์มัทธิว 6:33 ค่ะ ท่านทั้งหลายจงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อนและพระองค์ก็จะเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงเหล่านั้นให้นะคะก็ขอให้ฝากพระคัมภีร์นี้ไว้กับข้อพระคัมภีร์นี้ฝากไว้กับพี่น้องทุกๆท่านด้วยนะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ